สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเยี่ยมคุณครูนะครับ ที่รู้จักสมัยมัธยมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้จะพาไปซื้อของก่อนนะครับนี่ครับตอนนี้อยู่ข้างเซเว่นแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ของที่จะไปฝากคุณครูแล้วนะครับ ก็จะมีดาวนี่ครับผงซักฟอกตอนนี้ได้ผงซักฟอกแล้วตอนนี้เราจะไปหาของซึ่งเป็นอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งไม่รู้ว่าเอาไปเอาที่มาม่าเจอมาม่าแล้วครับ เอามาม่าอะไรดี นี่ครับ เพราะว่าช่วงนี้คุณครูกำลังกักตัวอยู่ดังนั้น เราต้องเอาของกักตุนไปให้คุณครูนะครับปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
กระป๋องเดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์ก่อนครับ แล้วเราไปพบกันที่ข้างนอกนะครับเจอกันครับมาถึงบ้านอาจารย์แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าอาจารย์อยู่ไหนครับ ได้ได้ยินแต่เสียงครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีมีอาหารให้ผม
ไปข้างนอกสวัสดีค่ะกินแตงโม
ว้าว
อาจารย์มีของมาฝาก
อะไร
ของสำหรับฝากอาจารย์นี่มาสักครู่มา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 ของมาฝากอาจารย์เร็วๆหน่อย ของมาฝากครับ
มามา มากระป๋องอาหารขั้นวิกฤต
อันนี้ครับมาม่าปลากระป๋องของฝากครับ
ตายละ โอเค thank you so much
อ่าเดี๋ยวเพิ่งครับ
ฮะ
<laughs> ตาทักทายกล้องหน่อย
ได้ใครอ่ะ
<laughs>
อาจารย์นี่ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อะไร โอ้ยขอบคุณค่ะ thank you so much
ขอให้ นมบำรุงอาจารย์ให้อ้วนขึ้นกว่าเดิมครับผม
โอเค thank you you too and I I wish you and I I wish you happy healthy got good things to your life okay
Thank you teacher you too
and you too
Thank you.
อาหารขั้นวิกฤตนะฮะ
โอ้โหครับอาจารย์เตรียม
โควิดสิบเก้า
อะไรในแอปเปิลเหลือง
เอาอันนี้มาทำอะไรไหมครูล้างปากล้างไส้วะ
เอาช่วงนี้มันเป็นช่วงกักตุนไหมครับ ก็ต้องมาซักผ้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอานั่ง เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้
เหมือนไปไหว้เจ้าเลยนะคะ
นั่ง
กินเลยครูนั่งเก้าอี้แตก
อ
เพราะว่าไอ้ที่นั่นมัน
ีน่าสงสารมาก
แตก ต้องสงสารครูเพราะว่าโควิดครูครูก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะฮะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
จานมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยหวาน
หวานไหม
ไม่ครับ
แสดงมันไม่หวานเท่าสีแดงใช่ไหมอืม ครูขี้เหร่เธอก็จะมาถ่ายแต่ครู ครูก็จะกิน เอาเทเอา
ส่งโค้กให้ใครคะ
ส่งโค้กแล้วส่งยิ้มไง
ส่งโค้กให้พี่
ส่งโค้กให้พี่
เอาลูกมีลูกชิ้นอะไร
มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาชิ้นเอ็นครับผม
เอาลูกชิ้นอะไร
อาจารย์เอากี่ไม้
อ๋อนี่สีเทา
เนี่ยเหมือนในรูปนี่แหละ
หรือว่าเป็นสีโอโล
ไม่รู้สีอะไรผมเรียกสีเทา
โอ๊ยสีเทา
เอาสีเออสีเทา สีส้ม
แล้วก็ อันนี้อันนี้
สีส้มจืด
เอาอีก
อ้าวเอาอันอย่างนี้มันถึงอร่อย
ไม่อันนี้เป็นชีสไง
เออรวมๆกัน
โอ้
อันนี้สีไม้เหรออาจารย์
วันหลังจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อย
เอามาใส่
เดี๋ยวเราก็เอานี้ออกไปเลยเอาสีนี่แหละอย่างละสี
เอาครบหรือยัง
เอาอะไรอีก
อันนู้นไม่เอาบ่หมดแล้วเหรอ
โอ้ยยังไงอาจารย์กูอัดยังเหลืออยู่
เอามาใส่
เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
อาจารย์ชอบกินอะไรอันนี้ไหม
เดี๋ยวนับก่อน
เหรอ
อ่ะมาแล้ว
ครับ
ขอบคุณคร
ได้มาแลั้ว
บ
น่ากินมากครับ
ว่า
โอ้ยเต็มจาน
ลูกชิ้นพ่อค้าไม่อร่อยเจ้านี้ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อนะ
<laughs>
เจ้านี้อร่อยซื้อนะบอก
อร่อย <laughs>
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห ค่
จะ
ครับ
ะ
กลับบ้านได้
ครับ
<laughs> ขายแล้วกลับบ้านได้
ว้าว
สร้างภาพก่อนนะ
มีน้ำจิ้มจ้าแม่
นี่คือหนึ่งร้อยบาทนะฮะเนี่ยนะหนึ่งร้อยบาท
หรือว่า
one hundred บาท อ่า five บาทใช่ไหม
Yeah.
Yes.
per stick stick ก็ได้ไม้อ่า
อ่าใช่ใช่ stick stick
อันนี้เขาเรียกว่าปูอัด อันนี้อะไรวะ
ผักครับ
อ๋อนี่เขาเรียกว่า
กะหล่ำ
cabbage กะหล่ำนะฮะ
<laughs> กะหล่ำ
นี่สอนภาษาอังกฤษอ่ะเฮ้ยกลิ่น ยาล้วนๆค่ะ
<laughs>
ไม่ต้องกินนะจ๊ะ
เอาเหรอ
อืมแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทน้ำจิ้มได้เท่านี้
อืม
สงสัยจะแพงเนาะน้ำจิ้ม
อ่ะเรามากินกันได้เลยนะคะ
อย่าพึ่ง อาจารย์สร้างภาพอยู่นะครับ อาจารย์ก็เป็นคนชอบสร้างภาพอย่างนี้แหละครับ
อืม
ซึ่งผมก็ได้วิชาจากอาจารย์นี่แหละครับ
การสร้างภาพบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดประสบการณ์ตรงกับเราโดยตรงเพราะว่า
ตรงไหน
มุมไหนเราถ่ายภาพแล้วมันดูสวยดูดีเนี่ยเราจะไปสร้างภาพ ของเรามุมไหนเราถ่ายรูปสวยเราก็จะสร้างภาพอย่างเงี้ยเก็บภาพไว้เราก็จะได้ว่าเวลาเราจะโพสต์ขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมุมไหนที่มันสวยที่มันดีเราจะเอามุมนั้นมาขายทำให้ดูดีภาพสวย
มาลองชิมกันเลยครับ
จิ้มดูซิว่าอร่อยไหมเจ้านี้
ว่า ว่าอร่อยไหมครับ
ถ้าเจ้านี้ไม่อร่อยเราจะเปลี่ยนเจ้าใหม่ทันที ใช่ไหม
อืม
อร่อย <laughs>
ไม่
ยังไง
น้ำจิ้มไม่ได้
น้ำจิ้มไม่ได้มันขาดอะไร อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกไหม
ใช่
น้ำจิ้มไม่ได้ครับ น้ำจิ้ม
ไหน
ไม่อร่อยครับ
เอาอีดีว่ะ
ใช่ครับ ลองชิมดูครับ
แต่ลูกชิ้นนี่มันก็เหมือนเดิมอยู่แล้ว
อ่า
จะอร่อยไม่อร่อยมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม
เอาอาจารย์ชิมไปดิ
ชิมสองคนแล้วไม่อร่อยแล้วคุณจะชิมทำไม
เอาเราก็กินต้อง
เราไปเรา เรามีน้ำจิ้มเราไหม
เอาน้ำจิ้มอะไร
ไม่มี
น้ำจิ้มแม่นิดมันก็เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่าง
น้ำจิ้มไก่
แม่ประนอม
เดี๋ยวไปกินก่อนนะ
<laughs>
โอ้เอ้ย
ร้านนี้ไม่โอเคครับไม่อร่อย แต่ว่าความนุ่มของ อ่าเนี่ยได้ได้ได้อยู่ครับ อืม
ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
โอเคเนาะ ใช่ แล้วแต่คนชอบ
โอ๊ยเอาไปไว้ไหน
อืม
เนี่ย
ไม่อร่อย
นี่ แม่ประนอม เปิด เอา
เอาตาเขย่ายัง
เขย่าแล้ว
ทำไมมันดูเก่าๆมากเลย
เยื่อ
อ้าวทำไมมันเป็นสีนี้
เออจุกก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 ุก
แต่ทำไมมันเป็นสีนี้
เอามันก็สีนี้สิมันจะเป็นสีไหน
สีเข้ม
นี่แหละน้ำจิ้มแม่ประนอม
ก็เลยต้องกินน้ำจิ้มแม่ประนอมนะครับ
อยู่ด้วย
อ้วนมากแม่
อันไหนว่า อ่ะมันถืออยู่เลย
อืม น้ำจิ้มอันนี้โอเค
โอเคใช่ไหม
ครับ
เอานี้ออก
เอาไว้ก่อนอาจารย์
มันไม่อร่อย
นี่มาไว้ข้างๆหนูเนี่ย
ยังเสียดาย ความรักความเข้าใจ
เอาปิดคลิปค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ใครตอบได้ช่วยตอบ
สำหรับ ใครที่ชื่นชอบนะครับเข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับ